โอ้โห สภาพโรงเรียนดูน่าเรียนสุดๆไปเลย แล้วดูคุณครูคนนี้ <laughs> สอนรู้เรื่องปะเนี่ยเออ
สอนไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยมีที่ไหนเนี่ยหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับหนึ่งเนี่ยฮะ
ไอ้ยาบ้าเหรอเขาก็สอนสองแกตาถั่วมองไปเห็นหนึ่งแค่ครูบอดีสอนไม่รู้เรื่องเพราะว่ามันไม่มีปากมันพูดไม่ได้มันไม่ไม่พูดมันเงียบ
เออ โอ้ยอย่าเพิ่งเถียงกันได้ไหมเนี่ยนี่อ่าเพื่อนๆคือตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในเอ่อ map Experience นะครับก็เป็นประสบการณ์โรงเรียนสุดหลอนนั่นเองเดี๋ยวเราจะลองเล่นดูว่าแบบนี้จะเป็นยังไงนะว่าจะหลอนสมชื่อไหมปะพวกเรานั่งกันดีกว่าเจ็บ
ไปนั่งเร็ว
อยาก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 จื้อ
อ่ะ นั่งเร็วนั่งเร็วนั่งเร็ว
อีทำไมต้องตดด้วยเจ้าต่อตอร์ปิโด
ไม่ใช่ฉัน อุ้ยมาแล้ว หลอนแน่เลยอุ้ยภาษาอังกฤษซะด้วยพวกเราก็เก่งกันมาก
เก่งกันที่ไหนแปลกันไม่ได้คุณยายแปลหน่อยดิคุณยายเก่งอังกฤษอ่ะ
อ่ายายยังแปลผิดผิดถูกถูกเลยอยากเลย
ก็แปลดิจะได้รู้ไหมเนี่ยฮะ
อ่า
เอาแปลมา
เออ
เขาบอกว่าปีหนึ่งเก้าเก้าเก้ามีนักเรียนชื่อแดนนี่เอ่ออยู่โรงเรียนนี้
ไม่ทันเล่า
โอ้อ่านก็อ่านช้าคุณยายอะไรไม่รู้เรื่อง
ฉันว่านะฉันต้องไปอัดซ้อนแล้วก็ไปแปลอีกรอบนึง <laughs> เออหุยอะไรอ่ะปีนเหรอปีนขึ้นไปนี่โรงเรียน high school คริมสันเหรอตรงนี้มันล็อกอยู่เปิดไม่ได้มันล็อกอ่ะ
มันล็อกอ่ะ
หากุญแจเร็วในถังขยะ
ปีนว่าโดดเรียนโดดประจำเลยหมีหมีชอบโดดเรียน
โอ้โห ในถังขยะหรือเปล่า
นี่นี่เจ้าต่อตอร์ปิโดนี่นี่เราเจออาวุธแล้วเราเราได้เจออาวุธของเราแล้วนี่ไงนี่ไง
ไหน โอ้โห เดี๋ยวนะ หุย
นี่ไง
เย่
หมีแฉลงมาแล้ว
นี่
อาวุธประจ
นี่หมีถือแฉลง
นี่มันจีบอสหรือเปล่าเนี่ย
งัดเลยงัดเลย
หุย มี
งัดเลยนี่แหละวะ
มี night vision ด้วย เรามี night vision อุ้ยหุยรอยเท้ามีรอยเท้า
วะ งัดเลยงัดเลย
พบคนเอ่อเดินออกจากโรงเรียน
คุบคุบคุบแล้วขโมยขโมยขโมยให้หมดมีอะไรขโมยหมดหมีมาหมดบ้านเลย
โอ้โหถ้วยรางวัล
ำโอ้
หมีมาหมดบ้านอ่ะ
สำรวจเขาบอกให้สำรวจในโรงเรียนอะว่ามีอะไรบ้าง
ไอ้ดูนี้มีอะไรเนี่ย
หรือว่าโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนที่ไม่ดีเลยตามรอยเท้าคนนี้ไปดีกว่าที่เดินออกมา
ฝากรอยเท้าเอาไว
อุ้ย
้
ตรงนี้มันถูกปิดอ่ะเนี่ยเข้าได้มาตรงนี้เข้าไม่ได้เนี่ยแล้วฝั่งเนี้ย
ก็ได้นี่ไง
ฝั่งนี้เข้าได้
ฝั่งนี้มันห้องครัวนี่ห้องสอนอาหารทำห้องทำอาหาร
อุ้ยเก็บก่อนฟึบเจอเสื้อห้องเย็บผ้า
เนี่ย ห้องเย็บผ้าโรงเรียนอะไรมีสอนเย็บผ้าด้วยโอ้โหสุดยอดเลย
เดี๋ยวนะใครเปิดโอ้ใครเปิดไฟค้างไว้เนี่ยปิดก่อน
โอ้โหเปลืองค่าไฟน่าดูเลยมีคนเปิด
เฮ้ยเดี๋ยว
มันไม่ใช่จะเปลือง
ทิ้งไว้
ต้อง
ค่าไฟโรงเรียนมันจะระเบิดดิไปเอาผ้ามาไฟก็ยิ่งลุกกว่าเดิมดิ
อ๋อต้องใช้ผ้าเหรอ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ลุกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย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 
ลุกแล้วลุกแล้ว ลุกแล้วลุกแล้ว
ร้อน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 
ไฟไฟ
no
ไฟไฟ
ร้อนร้อนร้อน
ไฟไฟไฟ
no
ช่วยด้วยช่วยด้วยเดี๋ยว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 
ไฟอะไรเนี่ย ปาปาปาไฟโอ้อ้าว
อุ้ย อุ้ยโรงเรียนใหม่มาพวกเราแล้วเนี่ย
ต่อตอร์ปิโด แกเป็นพวกแกแกเผาโรงเรียน
เผาโรงเรียนอุ้ยเข้ามาได้แล้วนี่ไงในโรงอาหาร
ไหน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 
เข้ามาในโรงอาหารแล้วแล้วก็ตรงนี้อุ้ยทำไมมันโล่งๆอ่ะเข้าไป What the เกิดอะไรขึ้นทางนี้เจ้าหมีรอด้วย
เอ้ว นี่อะไรอ่ะไม้บอกว่าอะไรเนี่ย
เอาไม้เหรอเก็บไม้ตรงนี้
โอ้ยข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
อุ้ย เฮ้ยได้ยินเสียงอะไรปะ
ข้าง มันมีคนอยู่เมื่อกี้
ไหนอะไม่เห็นเลย
ก็มันไปแล้วอ่ะไม่ได้มุกนะ
ไหน
จริงปะเนี่ย
ก็ใจคอไม่ดีเลยนะเนี่
จริง
อ่ะวางไม้ก่อน
ย
แกไม่เห็นนะฉันเห็นอยู่คนเดียวอ่ะอะไรอ่ะ
ในนี้หรอ
ไม่ตรงกระจกตรงนี้มันยืนตรงนี้เนี่ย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 
ไม่เห็นมี
อ๋อ
เฮ้ย
หน้าแกเองหรือเปล่าเจ้าหมีกลัวตัวเองแกประมาณเนี้ย
หน้าฉันที่ไหนเล่าฉันเห็นจริงๆแกไม่เชื่อฉันเหรอ
ไม่เชื่อ
เอ้า
ฉันฉันเจอค้อนเนี่ยฉันเจอค้อน
จริงมันเรื่องจริงมันมีถามถามคนดูดิถ้าเขามาเล่นแบบนี้แล้วเขาหันมาตรงเนี้ยมันเจอจริงๆเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยตอนที่เราอยู่ตรงนู้นน่ะเออ
หรอ
โอ้
เป็นเอเลี่ยนหรือเปล่าอ่ะเฮ้ย
ไม่ใช่เอเลี่ยนเป็นผีผู้หญิงเลย
เฮ้ยเปิดได้ นี่ไงฉันทุบมาแล้ว
เฮ้ยแต่ฉันเจอผีเมื่อกี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 มีคนทำพิธีตรงนี้
ฉันเจอผีอ่ะ
พิธีเหรอไม่เห็นน่ากลัวเลยนี่เนี่ยเหยียบเหยียบเหยียบให้ดูเลยนี่
เฮ้ยเดี๋ยว ทำไมคนนี้ได้
เหยียบตรงไหนมันเจอมันมีผีจริงๆแกอย่าไปเหยียบดิ
นี่นี่นี่พวกเราฟังก่อนพวกเราฟังก่อน
แต่ฉันเจอผี
คือตรงนี้มีคนได้เกรด F แล้วเขาเอามาทำพิธี
เขาไม่ได้เป็นเอได้ยังไงล่ะก็ขยันเรียนดิ
ขยันเรียนเลย <laughs> แล้วก็ถูกลากมาตรงนี้เนี่ย
ถูกลากให้ไปเรียนแน่เลยเนี่ยผีนะผีอาจารย์ใหญ่แน่เลย
เกรด F แล้วก็รอยเท้ามาทางนี้นี่ไงมีตัวเลขอ๋อเราต้องหารหัสเนี่ย
อ่าเหรอ
หารหัสสี่ตัว
เดี๋ยวสิบเอ็ดสิบสองนี่แกจะสั่งพิซซ่ายังไงจะต่อจะปิโด
บี นี่นี่เจ้าต่อตอปิโดนี่มีรหัสตรงนี้อันหนึ่งเนี่ย
เออโอ๊ย ไหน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 
นี่หนังสือเนี่ย ไอวี
เออ ใช่มี
ทำไม
สี
รหัส
ไอ วี
่
ไอ วี แปลว่าสี่
สี่หรอ
คือ มันเป็นเลขโรมัน I อ่ะแปลว่าหนึ่ง V แปลว่าห้าเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หนังสือหนังสือสีอะไร
หนังสือสีแดง
สีแดงเลขอะไรนะ
ไอ วี ไอวี
อ๋อสีแดงเลขสี่สีแดงเลขสี่
ไอวี แปลว่าสี่นี่เดี๋ยวแป๊บนึงสอนสอนน้องก่อนสอนน้องนับเลขโรมันก่อนเผื่อบางคนเขาไม่รู้เลขโรมัน
นี่อ่ะ ไหนไหนไหน
คือเลขนี่คือเลขโรมัน
อ่ะฮะ
I อ่ะแปลว่าหนึ่ง V แปลว่าห้า X แปลว่าสิบ I V อ่ะ I แปลว่าหนึ่งใช่ไหมหนึ่งกับห้าแต่คราวเนี้ย
อืม
I อ่ะถ้าเกิดตัว V อ่ะถ้าเกิดตัวที่อยู่ข้างหน้าต้องลบไปหนึ่งตัวแต่ถ้าเกิดตัวที่อยู่ตัวที่อยู่ข้างหน้าแล้วก็ตัว
อ๋อ
V อันเนี้ยเขาเรียกว่าเลขสี่คือหนึ่งสองสามอ่ะมันจะเป็น I หนึ่งตัว I สองตัว I สามตัวแล้วเกิดเป็นเลขสี่อ่ะจะเป็น I V ถ้าเป็นเลขห้าก็จะเป็น V ถ้าเป็นเลขหกก็จะเป็น
อ๋อ
V แล้วก็ I อยู่ข้างหลังเลขเจ็ดแล้วก็ V แล้วก็ I สองตัว
แล้ว I love you อ่ะ
ก็ถึง I love you ก็จะไปเลิกกับแกนนี่เลย
แล้วไอ้แค่แค่แกะยายไม่สบายไอ
อ้าว
ไอ้แค่แค่ก็จะเป็นหวัด
เนี่ย
อ๋อไม่เอาคุณยายเป็นโควิด
ส่วน X แปลว่าสิบเข้าใจไหม
ยายยายยังไม่เป็น
งั้นแสดงว่าฉันถูกแล้วใช่ไหมสีแดงเป็นเลขสี่เนี่ย
ใช่สีแดงเป็นเลขสี่นี่เผื่อใครไม่รู้เลขโรมันเดี๋ยวขอกราฟิกหน่อยเดี๋ยวให้คุณยายไปใส่เลขโรมันโชว์เข้าใจไหม
ไม่เลย
เออ เฮ้ยเจอหนังสืออีกอันหนึ่ง
อืมเป็นความรู้ อะไรอ่ะ
สีน้ำเงินวี ไอ
วี ไอ แปลว่าหกเนี่ย วี ไอ เห็นไหมมันจะมี ไอ วี กับ วี ไอ เห็นป่ะ
เลขหกอะ
V ใช่ ไอ วี แปลว่าสี่แต่ วี ไอ แปลว่าหกเห็นไหมนั่นแหละ
ต่อไปหนังสือเล่มสีเหลือง
เล่มสีเหลืองเล่มสีเหลือง
ใครเจอบ้างเล่มสีเหลือง
ไหนไหนเล่มสีเหลือง
ไหนเนาะเรียกสีเหลือง
เล่มสีเหลืองอาจจะอยู่อีกห้องหนึ่งก็ได้หนีป้าครูบอดีเฮ้ยเจอกุญแจ
ไหนไหนไหน
อุ้ยคุณเจจริงๆด้วย
นี่ไง ใช่ได้กุญแจแล้วมาเปิดอีกห้องหนึ่งตรงนี้มาเปิดก่อนโอเคเอ้ยเจอเล่มสีเขียว V I I I เนี่ย
V I I I แปลว่าอะไรเลขอะไรทุกคนตอบมาเลขอะไร V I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  อ่ะเดี๋ยวจะเฉลยนะคือเลขแปด
ได้แล้วเลขแปดสีอะไรสีเขียว
เลขแปดสีเขียว
ฟืบเลขแปดสีเขียวนี่ตรงนี้
ใช่เลขแปดสีเขียวนั่นแหละ
ขาดอีกสีเดียวสีเหลือง
สีเหลืองนี่ฉันสุ่มเลยบอกไว้ก่อน ขี้เกียจหาจะหาไหมหรือจะให้ฉันสุ่ม
ฮะ หาเถอะ
หาก็ได้หาก็ได้อะเดี๋ยวไม่สนุก
เออ นี่ไงเล่มสีเหลืองอยู่นี่
โอ้ยสีเหลืองเป็นอะไรอ่ะ
วี ไอ
V I V I ก็หกอะดิใช่ไหม
ใช่ไหม
ใช่ V I แปลว่าหก
ใช่ใช่ใช่เพราะว่า V คือเลขห้า I คือหกถ้า I อยู่ข้างหลัง
อ่ะเปลี่ยนเลย
V คือหก
อ่า
นี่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 อ้า
เย้
ว้ายเปิดได้ด้วย
วู้ฮู้ หุย
ไอ้ตัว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 พี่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 อ้า
ว้าว้ายว้ายว้าย
โอ้ย
อ้า
ว้าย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 ผีเป็ด
อะ เอาโดนอะไรอ่ะเอาตายอ่ะ
โดนผีพุ่งชนน่ะจอจอจะพี่โจ
โดนผีดับ
ว้าย
ทำไง
เครื่อง
ว้าย
ไอ้มันมา
ชนว้าย
อะ
เราต้องหนีมันเราต้องหนีมันมันจะวิ่งมาตีเราจอจอจะพี่โดต้องหา
อะไรอ่ะ
หนีไม่ทันแล้วตายแล้ว
ที่หลบก่อน
มันน่าจะจบแล้วล่ะเมื่อกี้ฉันตกใจอะไม่ทันมองเลยอ่ะต้องการกุญแจ นี่
ต้องหากุญแจให้ได้นะ
ฉันเจอแล้ว
แต่อะไรอ่ะ
นี่ต้องมาเปิดตรงนี้โอเคเรียบร้อยเฮ้ยอะไรอ่ะอันตรายอ๋อ
เหมือนน้ำยาสารเคมีอะไรสักอย่างอะเนี่ย
นี่เจ้าหมีอุ้ย
ผู้บดีเอาลิ้นแตะดูดิว่ามันอร่อยไหม
คุคุณวดีโดนไปแล้วเลือดเลือดไหล
กินได้เปล่า ผู้บดีลิ้นแตะ ผู้บดีเอาลิ้นแตะได้ไหมผู้บดี
อุ้ยกูบอดี้อ้วกแตกเฮ้ยเฮ้ยแย่แล้ว
ผู้บดีเอาลิ้นแตะดิเอาลิ้นแตะ เป็นไงอันตรายไหม
อะไรอ่ะ น่ากลัว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเจ้าต่อจะไปดูถามก่อนครูบดีอันตรายไหมไม่รู้พูดไม่รู้เรื่องเลยคุณยายไหนลองดิคุณยายลองดิ
อันตราย อ้าวไอ้ยายยองอย่างนะ
ใช่ใช่ครูบดีพูดไม่รู้เรื่องไม่รู้เอาลิ้นแตะ
ยายยายยอง เอ๊ะ
แล้วโอ้แล้วใครเขาไปใครเขาไปกินกันล่ะ
เป็นไง เป็นไงบ้างคุณยายอะกินได้ไหมอันตรายไหม
โอ้พวกแกหลบไปเลย
เป็นเป็นฝาดอ่ะ
จะเอาลิ้นแตะบ้างอะ
อย่า
ไม่ทำ ทำตัวไม่ดีกันเลยไหนขอลองบ้างดิ เดี๋ยว
ว้า นี่พวกแกนี่เดี๋ยวก่อนพวกแกเต็มมันไหมเนี่ยหรือล้น
น้ำเขียวอ่ะ
น้ำเขียว
อ๋อ
จะจะอ้วกแก
โอ้ลิ้นแตะอย่าไปเอาลิ้นอะไรแตะมั่วนะบางทีอาจจะใส่สิ่งของสกปรกก็ได้อะ
มา เฮ้ย นี่ไง ฉันเจอที่ใส่แล้วนี่ไง
อะไร อ๋อนี่ไงบิ๊ก
อ่ะ
อ๋อ
เกอร์
อ๋อเราต้องเอาไปใส่ไม่ใช่เอาลิ้นแตะจะบ้าเหรอ
บิ๊กเกอร์บิ๊กเกอร์เอาบิ๊กเกอร์ไปใส่เร็ว
นี่ นี่นี่ใส่กันให้หมดเลยเร็ว
อ๋ออ๋อนี่นี่นี่จะใช่ใช่ใช่ให้อ่า
บิ๊กเกอร์บิ๊กเกอร์
นี่ไงขอดูขอดูหน่อยขอดูหน่อยขอดูหน่อยฟึบ
เบเกอร์เบเกอร์นะ นี่ได้ฉันได้แล้ว
นี่หมีถือเหมือนกันหมีก็ถือเหมือนกันนี่เห็นไหม
อ่า ใช่ใช่เห็นแล้วมันเป็น
แหม
บิงเกอร์บิงเกอร์
first ไงมันมองไม่ค่อยเห็น
บิงเกอร์
เออห้องนี้เหรอเอาไปใส่นี่ปะ
โอ้ มันตัวสารละลายเหล็กนี่ใช่ไหมนั่นไง
เรียบร้อยละลายแล้ววู้ฮู
มันคือสารเคมีที่เอาไว้สำหรับละลายเหล็ก
้ ใช่ มาอุ๊ย
มันมีนะสารเคมีชนิดนี้เอาไว้ละลายเหล็กอ่ะ
เออไม่รู้เรื่องครับไปต่อเหอะ
คุณยายช่วยแปลให้หน่อยดิ
เฮ้ยเฮ้ยนี่นี่นี่
อ่า เฮ้ย
มีพิธีอะไรอีกแล้ววะ
ผู้ชายยาเดียวอุ้ย
คุณยาย ที่เขาบอกว่าอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เมื่อกี้เหรอ
มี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 คนอัดวิดีโอไว้ดิ
เฮ้ย
เนี่ย
ไหนหาบางสิ่งบางอย่างที่ซ่อนอยู่
อันนี้เขาอย่าบอกเขาว่าเป็นกะโหลกเฮ้ยได้มันดูเล็กตรงนี้ดิ
เฮ้ยเดี๋ยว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  เฮ้ยมีผีเดินมา
ไหนไหนว้ายหลบเร็วหลบเร็วเจ้าต่อ
ไอ้ผีเป็ดผี
ซ่อน
ตอร์ปิโด
เป็ด
ซ่อน
หลบเร็ว
ผีซอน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 
ซ่อน
ผีหลอกไอ้ไอ้
ซอนซอน
ซ่อนซ่อนตรงไหน
ไอ้ตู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 ้ซ่อนไม่ได้ไอ้ไอ้อย่านะอย่า
ซ่อนหาที่ซ่อนเร็ว
เฮ้ย
หาที่
ฉันฉันรอดแล้ว
จะมี
หาที่ซ่อนหาที่ซ่อน
รอดแล้ว
หลบไงอะ หลบไงอะ
เอาตอปิโดอยู่นี่
หลบไงอะ หลบไงเว้ยนี่ไง รีบลงเร็ว
ไหน
ลง
โอ้โห
ว้า เอาลงมาแล้ว
เอ๊ะ
ในที่สุดเราก็หนีมาได้แต่หนีแบบรันทดมาก
อะไรเนี่ยแล้วพวกแกจะเงียบไปทำไมอ่ะ
ไม่รู้กลัว
ฉันฉันฉันกลัวฉันกลัวผี
พูดอะไรไม่ออก
เฮ้ยกุญแจโอ้โห
โอ้โห
อืม
แค่อันเดียวก็จะตายอยู่แล้วนะเนี่ยฉันว่านะ
สาม สามดอกเลยเหรอ กุญแจหากุญแจ
นี่เจอชาแรงด้วยเจ้าต่อตอปิโดเราเก็บชาแรงไปก่อนไหมอืมเราได้ชาแรงนะ
เออแฉลงหรือว่าใช้แฉลงก็พอแล้ว
นี่นี่นี่มีกุญแจด้วยตรงนี้เอาคุณยายเก็บไปแล้วเจ้าต่อตอปิโดกุญแจมันอยู่ตรงเนี้ย
ข้าง เดี๋ยว
ฉันขอโทษฉันเผลอกดเก็บไปแล้วอะ ทำยังไงดีอะจะจอจะพี่โจ
คุณยายต้อง
เออ ต้องไปเปิดโอ้ยนี่ไง
รีตัวละครเกิดใหม่ไหน
เนี่ยมีอีกทางหนึ่ง
กลางเหรอ
ทางไหน
เออน่าจะเฮ้ย
ได้ไหมเปิดได้ไหม อะไรเป็นอะไร
เฮ้ย มีคนวิ่งผ่านตรงนี้
ฉันไม่เชื่อแกอย่าอย่ามาอำอย่าไม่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 เชื่อ
แหมอย่าอย่ามาอย่ามาแอป
อย่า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 กูกูใช้บ่อยฉันเป็นครูบอดี
เจ้าหวีอย่ามาแอป
โอ้ยกลัวบอดีโอ้ย
มันจะต่อตอปิโดโกหกอ่ะไม่ตลกนะเนี่ยมันเล่นอย่างนี้ดิ
อะไรอ่ะ ดีไง เฮ้ยเอาคนมาเผาเหรอ
เฮ้ย
จะบอกนะว่านี่คือคนยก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 ที่รอยเท้า
เฮ้ย เดี๋ยว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใครเนี่ยมัน
ตุ๊กตา
มีกุญแจเจอกุญแจอีกอันหนึ่งแล้ว
ไหนไหน
เฮ้ยเอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ้าต่อตอปิโด
ไอ้เฮ้ยมันขยับได้ด้วย
เฮ้ยมัน
มัน
มันขยับ
ไล่
มันมัน
ตี
มัน
มันมัน
มันตีมัน
ไล่
มันมันมัน
ต่อตอไปโดตีมัน
ดี
มัน
ตีมัน
แล้ว
มันมันตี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 มัน
ตีมันนี่นี่ตีมัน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 
ตีได้เหรอ
ตีมันตีมันตีตีได้ตี
นี่แน่นี่แน่
นี่นะ
ได้ตีได้ตีได้ตีตีหัวตีหัวแตก
ฉันตีมันอยู่นี่แน่นี่แน่นี่แน่ ตีตีขวดมันเลยโหดมัน
ตีหัวแตกดิ
โอเค
เรียบร้อย
อุ้ยตกใจหมด
จะเอา เหรอ จุกจุกเด้โถเป่งเป่งเลยโถเอ้ยกระจอก
เดี๋ยวอุ้ยเจอกุญแจอีกอันหนึ่งแล้วนี่ไง
ไหนกุญแจกุญแจอ๋อนี่กุญแจที่จะไปเปิดสามดอกตรงนั้นไง
ใช่ครูวดีหลบไป
นี่มันอะไรเนี่ยเขียนว่าอะไรเนี่ย Welcome member to Welcome member to the we will
ไหน เออไม่ต้องอ่านเถอะไป
คุณยาย
โอ้
เถอะ
คุณยายแปลให้หน่อยคุณยาย
ยินดีต้อนรับ
ไม่มัน
อ่ะ
มันเป็นบทสวดเฉยๆหรือ
ไหน
โอ้
เปล่า
บทสวดใช่ใช่บทสวด
ไหนคุณยายแปลดิ
อ๋อ
จริงๆด้วยเดี๋ยวนะ
เขาบอกว่ายินดีต้อนรับสมาชิกอ๋อ
ยินดีต้อนรับสมาชิกอะไรอ่ะ
คือมันเป็นคล้ายๆแบบลัทธิปีศาจอ่ะ
ฮะลัทธิปีศาจเหรอ
ใช่คนที่เห็นเหมือนกันก็คือเรามาเป็นสมาชิกปีศาจกันแต่ว่าเรียกว่า เอ็ม โอ อี อะไรสักอย่างอ่ะ
เอ็มโอ
อะ
อี คืออะไรอ่ะ
เอ็ม โออีเมโมเอะเปล่าแบบน่ารักน่ารักคิกขุอาโนเนะ
โอเอ็มอะไรหน้าแกก็ไม่ใช่โมเอแล้วหน้าแกควร
เออนั่นน่ะดิ
modify ใหม่ได้แล้ว
นี่
โอ้ยไปทหารไม่ผมไม่อ่านมันแล้วมีเรื่องไง
ครูบอดี ครูบอดีอย่าเพิ่ง spoil เออนั่นแหละเออเดินมาฉันนำเอง
อ่า นี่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 
นี่เปิด
เปิดดิ
ฉันไขเองนี่แน่ปึ๊บนี่
กุญแจ เอา
แย่งกันเปิดอีก
เรียบร้อย ไปละทางข้างหน้าอุ้ยรอยเท้าอ๋อรอยเท้าไม่ได้หาย
วิรอยเท้ามันค่อยๆหายแล้วนะเนี่ยดูมันค่อยๆจางนะเนี่ย
เออจางมาแล้วอ่ะ
จางแล้วจางจางจาง
นี่ไง
อุ๊ยอ้าว
โอเค
เยอะเหรอ
มันให้ทำอะไรอ่ะ
มาแล้วลัทธิแปลกๆอย่าบอกนะว่า
มันให้เรานั่งดูหนังเหรออุ้ย
โอ้โอ้ยด้านใหญ่
อุ้ยมีหัวใจด้วย
เฮ้ย ลัทธิที่น่ากลัวที่สุดคุณอยากจะจอยเข้าไปไหมลัทธิโบเอะ
ไป โมเอะ มันชวนพวกเราให้จอยไปในลัทธิโมเอะ
ทีโมเอะลัทธินะ
แล้วใครจะไปเล่า
นี่ฉันอะชาวล็อกฉันไม่ใช่โมเอะฉันไม่จอยหรอกบอกไว้ก่อนเลย
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะยายจะจอยดีไหมเนี่ยเพราะว่ายาย
มันมีสอง
ไปเลยคุณยาย
ก็น่ารักเหมือน
ทาง
ลองไปดูก่อน
กันนะ
มันมีสองทางระหว่างจอยเข้าลัทธิกับมันกับทำลายโรงเรียน
ฮะ เออหรือว่า
มันว่าเราทำลายโรงเรียนดีกว่าเราไม่ไปอยู่ลัทธิมันหรอก
ฉันเห็นด้วยน่าจะต่อตอร์ปิโดทำลายเถอะมันน่ากลัวยังไงก็ไม่รู้เนี่ย
แต่ว่าไงอะ
เอองั้น งั้นตอนแรกก็อยากจอยอะนะอยากดูลัทธินี้ว่าเป็นยังไงแต่ว่าทำลายมะ
ตรงนี้ไหมตรงนี้ไหมคุณยายอยากจอยก็ให้คุณยายจอยแล้วก็ให้คุณยายไปเล่าเอาส่วนเจ้าต่อก็ไปตรงงานก็ไปคนนึงก็ไปเดี๋ยวฉันไปกับแกคุณยายก็ไปกับครูบอดี
อ่ะ
อ๋อแบ่งฝั่งกันไปอะนะ
หรือหรือยังไงหรือแกจะไปกับครูบอดีเดี๋ยวฉันไปกับคุณยายก็ได้
อืมงั้น
เราแยกกันดีกว่าปะ
มากับฉัน
งั้นเจ้าหมีมามากับฉันละกัน
มากับฉันนะ
เอา
แล้วคุณยายก็ไปกับครูบอดีแล้วกันอะไร
เฮ้ย
ได้เลย
ไม่เอาไม่ทันแหละหายไปแล้วอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มันหายไปแล้วนี่
ไอ้ตีมัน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 กระทืบมันก่อนเร็ว
อ้ายมันมาแล้วมันมาแล้วทุบก่อนทุบก่อนทุบก่อนนี่แน่ นี่แน่
เอาไม่ได้จอยแล้วล่ะต้องทำลายแล้วอ่ะหรือว่าต้องคุยอีกรอบไหนดูสิ ไม่ได้แล้วอ่ะ
ทำลายมันเลย
ทำลายมันเถอะปะเราเลือกทำลายแล้วแหละ
ปะ เออ นั่นน่ะสิโอ้โหเยอะเหมือนกันนะเนี่ยเยอะมากนี่นี่
ทุบมันตีมันนี่แน่ตีมัน
นี่ช่วยแจมคุณยายช่วยแจม
ขอบใจมากอู้มัน
โอ้ยมัน
โอ้ย
อู้มันมาเป็น
มาเยอะมันมา
เยอะไปปะ
ฝูง
เยอะมันมาเยอะมีเอาเหรอเด็กช่างเหรอเด็กช่างเหรอ
ไอ้เยอะเกินมีปืนไหม ยายจะเอาปืนไป
เยอะไป
วันวันไม่
ยิงมัน นี่แน่นี่แน่
ไปเรียนซะเด็กช่างไปเรียน
ถึกถึกถึก
นี่นี่ฉันฉันโฟฉันโฟคิงฉันโฟคิงฉันโฟคิง
วันวันตีกันไม่ลงไม่เรียนมานั่งตีกัน โฟคิงเหรอนี่แน่นี่
โฟคิง
นี่
นี่ไงฉันก็โฟคิงเนี่
โฟคิงหยังฮะ
นี่โฟคิงหยาง
ยขี่คนพอดีเลย
คิงหยังเหรอคิงหยัง
โฟคิง
คิงหยัง
โอ้ยมันจะตายแล้วมันจะตายแล้วเคาะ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 นี่แน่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 
คิงหยัง เออเออ
ฉันว่านะภารกิจ
เฮ้คิงหยัง
ภารกิจต้องทำลายทั้งหมดเหรอทุกตัวเลยเหรอ
มันว่ามันไม่ให้เราทำภารกิจแล้วแหละ
อะ
เละแล้วแหละ
เราต้องเคาะมันอย่างเงี้ยเรื่อยๆนะ
เฮ้ยหรืออย่าบอกนะว่าไอ้พวกเนี้ยที่มันเข้าลัทธิก็คือจะกลายเป็นแบบนี้เหรอ
เฮ้ยอ๋อหรือว่าอันนี้หรือเปล่าเนี่ยเครื่องเนี้ยอ๋อเปิด
ลองดูลองดูเดี๋ยว
มัน
เครื่อง
ฉันช่วย
ทุบมันเร็ว
นี้เปิดเครื่องนี้
เทให้นี่แน่นี่แน่
คุณยายคุณยายครูบอดีไปก่อนเดี๋ยวไปเองเดี๋ยวเดี๋ยว
ทั้งห้า
ทำให้ครูบอดีใกล้ตายแล้วต้องไปรีเลือดก่อน
Oh my god. โอ้โอ้โดนตีโดนตี
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
นี่แน่นี่แน่เดี๋ยวฉันคอยทุบคอให้
นี่ไง ครูบอดีไปพักก่อนเดี๋ยวตายไปไปไปเป็นอยู่อยู่นิ่งๆก่อน
แป๊บนึงนะฉันเปิด ฉันเปิดเครื่องแป๊บนึงรอก่อน
นี่ฟิงฟิง
เรียบร้อย
ต่อดูนี่ดิ
ฮะ
นี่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 
เอา เอาดาบมาจากไหนอะ
นี่ มันตกอยู่ตรงเนี้ย
โอ้โหเท่มากเลย
เอา โอ้โห
อืมไปหมี
ยายยังไม่ได้ดาบเลยอ่ะเดี๋ยวให้หมี
หมีสมุ
อ๋อ
ช่วยดึง
ไร
เขาให้หาเครื่องนี้ทั้งหมดห้าเครื่อง
ไปไปเราเราไปรีบไปหากันเราเราต้องทำลาย
ไปเร็ว
โอ้โห
โรงเรียน
แล้วจำทางไม่ได้แล้วอะทำไงดีอะ
ไม่เป็นไรนี่ไงมา นี่
เฮ้ยมีมีอาวุธใหม่
เธอไปเธอไปนี่แน่นี่แน่
อุ้ยค้อน
เฮ้ย
นี่แน่
ค้อนค้อนจะต่อตอปิโดเก็บ
ตีมันตีมัน ตีมันก่อน
เก็บเก็บค้อนไปเก็บ
ค้อนเร็ว
ตีมันก่อนสิ
ค้อนไปเดี๋ยวฉันช่วยเดี๋ยวฉันช่วย
จะต่อตอปิโดเก็บค้อนนี่เนี่ยเดี๋ยวฉันช่วยกูบ้านฉันแหละนี่เนี่ย
ไปไปไป ไปไปเดี๋ยวฉันตีเองฉันฉันโหด
โอเคงั้นฉันกดก่อนทำลายทั้งหมดห้าเครื่องนะเมื่อกี้เครื่องนี้ก็เป็นเครื่องที่สอง เรียบร้อย
มาเดินมาเดี๋ยวฉันนำไหมเดี๋ยวฉันนำฉันถือคาตานาแล้วเจ้าหมีเด็กเบียวบอกไว้ก่อน
โอเค ว้าย
ฟิงฟิงฟิง
ไอ้
ตี
ฟิงฟิง
นี่แน่นี่แน่นี่นี่แน่นี่ฉันช่วย
ตีตีตีมันตีมันเรียบร้อย
นี่ช่วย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 เจ้าต่อตอร์ปิโดก่อน
นี่แน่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 
ช่วยคุณยายก่อนนี่ไง
ตีตีเรียบร้อยเครื่องที่สาม
ที่สามเฮ้ยเจ้าต่อตอร์ปิโดดูดินี่มันปลาหมึก
อ่า เฮ้ย
แป๊บนึงฉันออกไม่ได้กด
ปลาหมึก
E ค้างไว้อยู่อ่ะ เรียบร้อย
อ่าเรียบร้อยนี่มันปลาหมึกเจ้าต่อตอร์ปิโดคุณบอลคุณบอลนี่ก็อยู่นี่นี่นี่ดูดูปลาหมึกมันก็อยู่ในปลาหมึกดูดิ
อยากกินปลาหมึกอ่ะ
ไปย่างไหมอาหารกินได้อยู่นะเร็ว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 อีกสองที่
จบนี่ จบนี้ไปกินมะปลาหมึกอ่ะ
ฉันชอบกินปลาพยูนมากกว่า
ปลาพยูนอะไรล่ะ
นี่แน่นี่แน่
เออห้องนี้ปะน่าจะห้องนี้นะนี่ไงนี่เอา
นี่
นี่โอ้โหเยอะมากห้องนี้เยอะมากนี่
ค้อนทุบเอาค้อนทุบ นี่แหละนี่อย่ามาอย่ามา
ทุบทุบทุบอย่านะนี่แน่
คุณยายกดไปเลย
เอาเหรอจะเอาเหรอ
คุณยายกดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวรอที่อะไรอ่ะ
ได้ได้ได้เดี๋ยวฉันกดให้อ้อขอบใจมากเจ้าหมี
โอเคเดี๋ยวฉันกดให้
โหนี่หลอนมากๆเลยคุณบอดี้ดูสิ
ร้อนเหมือนหน้าคุณยายเปล่า
โอ้โห
อะไรนะฉันเอาใจช่วยขนาดนี้มาโยก
สวยตาย
เฮ้ย
มาหยอนเหยียบบ้านโอ้
อ่ะ
เหลืออีกกี่อันน่ะ
โหจะเอาคุณวันนี้
เหลืออันสุดท้ายแล้วเจ้าต่อตอร์ปิโด
เอออันสุดท้ายเราต้องตามหากันนี่
ว้าสามัคคีกันนี่แน
นี่นี่นี่
นี่ไง
่
มาดิ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
มาดิมาดิมีดาบมาดิมาดิ
อุ้ยนี่ไงคนละอันเลย
คนละอันมามาเดี๋ยวฉันกดตรงนี้แหละเออ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
อ๋องั้นฉันกดอันนี้แล้วกัน
ใจเย็นอุ้ยวาวหนาแน่นมาก
เฮ้ยมันบอกมันให้กดอันเดียวไม่ใช่เหรอคะมันมีสองอันอ่ะ
นั่นน่ะสิหรือว่า เอาอ๋อครบแล้ว ตูม
ว้าวตู้
โรงเรียนระเบิดแล้วพวกเราก็ระเบิดไปด้วย
ระเบิดแล้วเย่แต่เราไม่ได้ออกไป
เป็นโกโก้คัน
เรียบร้อยลัทธิ
เป็นไงล่ะลัทธิแกก็ต้องระเบิดไปซะ
เจ้าลัทธิปีศาจ
ฉันไม่อยู่กับแกหรอกลัทธิบ้าๆอย่างแกเนี่ย
ลัทธิโมเอะ
กับ ลัทธิบอย กับลัทธิแดดดี้
นั่น ฮะอะไรนะ
ได้ถูกทำลายลงไปแล้ว ด้วยฝีมือของ
พวกเราเองไง